ค่ะก็สวัสดีนะคะ คุณวรวัฒน์นะคะ ท่านรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารโครงการ One Bangkok นะคะ ท่านผู้บริหารจากช้างนะคะ แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและที่สำคัญนะคะ น้องๆที่เป็นแฟนของ โฟร์อีฟ Atlas นะคะ แล้วก็ Paradox ค่ะ ณ ที่แห่งนี้ค่ะ ลากูนขนาดใหญ่ที่จะสาดความสุขตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบห้า จริงๆเราต้องเอ่อเรียนทุกๆท่านอย่างนี้เลยนะคะว่า เอ่อเวลาที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเวลามาเห็น เอ่อ คนที่มีความสุขสนุกสนานกับงานเทศกาลต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นความสุขของคนที่เป็น destination marketer แล้วจริงๆก็ต้องเป็นความสุขกับเอ่อสิ่งที่ทททได้รับจากผู้ประกอบการอย่าง One Bangkok ปีนี้เองนะคะน้องๆหลายคนและเอ่อทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ก็คงทราบแล้วแหละว่า ปีนี้เป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นั่นหมายความว่าเรามีหลายๆ Grand เรามายืนณที่แห่งนี้นะคะ Grand Celebration ค่ะ เรามาเฉลิมฉลองงานเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจะเป็นงานเทศกาลที่คนทั่วโลกอยากมา